สวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง Cruz mill นะครับและนี่เราอยู่กับเกม Kyoto Anomaly อีกแล้วคืออะไรต้องหาสิ่งผิดปกติในเมืองบ้าๆนี้อีกแล้ว ไม่รู้ว่าในส่วนของเนื้อเรื่องของเกมหรือว่าฟังก์ชันต่างๆในเกมเนี่ยมันจะทำให้เราหัวร้อนเหมือนกับเกมก่อนหน้านี้ไหมนะแต่ผมเชื่อว่าน่าจะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เราได้มีความตื่นเต้นเพิ่มขึ้นมาอยู่เหมือนกันนะด้วย mood บรรยากาศของเกมอ่ะมันดูแบบกลัวน่ากลัวตามสไตล์ของเกมสยองขวัญญี่ปุ่นอะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่านะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ let's go บรรยากาศในเกมนะครับก็มีเสียงพินคลอนะครับผมเข้าไปดูแล้วจริงๆมันน่าจะมีภาษาไทยนะแต่เป็นภาษาไทยที่ water มากๆเลยนะผมเลยเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษดีกว่าอ่ะไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ let's go เดี๋ยวนะ คือเปิดมาก็ไม่มีอะไรอธิบายเลยเหรอ โฮคันชิ อีก800 เมตร โอเคเรา ทักทายกับแมวได้ มันให้เราไปไหนเข้าไปให้ไปที่ตรงนี้เหรอมันอ่านว่าไงโฮคันชิเนาะถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยนะครับ ไม่เดิน เป็นเอ้ย โอ้โห นี่คือคุยได้ไหม คุยไม่ได้ด้วย อ่ะไปต่อครับ หาสิ่งผิดปกติ กลางเมืองโตเกียวในยุค ก่อน ผมหวังว่ามันคงไม่เป็นการเล่นแบบวนลูปเนาะ อันนี้อะไรเอ่ยน่าจะเป็นศาลเจ้าเล็กๆเนาะ ไม่น่ามีอะไรมากวิ่งได้ไหมวิ่งได้โอเค ผมอยากเดินถอยหลังกลับไปดูก่อนมาก่อนที่เราจะเดินหน้านะครับ ได้อยู่เนาะ เอ้ยไม่ได้ว่ะมันเป็นประตูที่ปิด แล้วฝั่งนี้ล่ะ ตกใจยายหน้าขาวคนนี้จังเลยอ๋อปิดว่ะ โอเคงั้นแสดงว่าเกมอ่ะบังคับให้เราเดินไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ ใช่ไหมเจ๊ ปากจูน่ารักเลย หนูเหมือนว่าเราจะเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้าที่บ้านของคนไม่ได้นะ นี่อะไรห้ามใช้ credit card โอ้ศาลเจ้า มีอ่างน้ำมนต์หรือเปล่าเหมือนบ้านเราปะ
I can't pray without an offering,
เราไม่สามารถที่จะ
right?
เขาเรียกว่าอะไรสวดอธิษฐานได้นะครับมันไม่มีอะไรที่เอามา อธิษฐานอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นแผนที่วะแต่ เราอยู่ตรงไหนก่อนอ๋อเราอยู่ตรงนี้ปะ เนี่ย ไอ้จุดแดงๆที่ว่าเนี่ย คือจุดที่เราควรเช็คปะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้นะ อันนี้ลงน้ำชาปะเนี่ยอ๋อเป็นแบบเกี่ยวกับศาลเจ้า นะครับมีภาพ ต่างๆนะครับให้เราได้ดูนะครับ ว่ะ จุดแดงๆนี่ผมว่าน่าจะมีส่วนอะไรสักอย่างนี่แหละในการที่ทำให้เราได้ผ่านเกมนี้นะครับ ซ้ายไปnormally ขวาคือไม่มีอะไรปกติ อ่ะโอเคผมพอจะ get point ของเกมแล้วก็คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนเกม ให้เราเลือกทางเลือกนะครับของเกมว่าที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้เป็นเรื่องผิดปกติมีเรื่องผิดปกติเกิดขึ้นในสถานที่แห่งนี้ไหมหรือว่าไม่มีนะครับถ้ามีเราก็เดินไปฝั่ง ซ้ายถ้าเกิดไม่มีเราก็เดินไปฝั่งขวานะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมว่าเราอ่ะต้องจำ สิ่งต่างๆนี้ให้ดีก่อนตามจุดที่เขาบอกณตรงนี้นะครับหนึ่ง คือยาย คนนี้ นะครับ สอง คือจุดนี้ก็คือมี1 2 3 4 5 6 7 8มี8จุดที่เราต้องจำ เจ แล้วยังเหลืองเจยังเหลืองเจเป็นอะไรวะ ยังเหลืองเจเป็นอันนี้วะ เนี่ย ยังเหลืองเจน่าจะเป็นอันนี้ เป็นอันเนี้ย ผมไม่เฮ้ยทำไมติด ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะมันเหมือนแบบเป็น ชิ้นส่วนของ เขาเรียกว่าอะไรแบบ ไหโบราณอะ แล้วก็อันนี้จะเป็นที่ที่มันอยู่ตรงกับ หลังคาหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่ะก็คือมีเจ มีอันนี้ นะครับ แล้วก็อันไหนอยู่วะ คือมันมี8จุดอะ ต้องจำไม่ได้ มีอันนี้ดิ มันนี้ด้วยนะครับโอเคไป ผมไม่ชัวร์ว่าจะเล่นจบได้ภายในระยะเวลา30นาทีไหมแต่ผมคิดว่า น่าจะได้ นี่เปิดได้ปะเปิดไม่ได้วะ รอบแรกนะครับผ่านไป โอเค
I think I made the right call.
ฉันคิดว่าฉันมาถูกทางแล้วนะ700 เมตรและแสดงว่ามี800ก็คือ8รอบนะครับที่เรา ต้องผ่านไปให้ได้ โอเคมาดูเจ้ก่อนแล้วกันว่า เจ้นี่ ปกติดีไหม ว่าไงครับ โอเคปกตินะ ลุงยังเจ้ก็เป็นอันนี้เนาะ หลังจากนั้นก็ เป็นศาลเจ้านี้ มีอะไรอยู่ เฮ้ย เอาคืนยังไงอะ อ๋อ เราเอานี้ไปไหว้ศาลเจ้าหรือเปล่านะ เนี่ยเรา offering ได้เว้ย
Another coin, another prayer.
หนึ่งคอยหนึ่งการ ขอพรนะครับ อันนี้ก็คือหน้าศาลเจ้าเนาะหน้าศาลเจ้าจะมีอันนี้อยู่ อันนี้เป็นศาลเจ้าเล็ก นะครับแล้วก็อันนี้ ตรงข้างหน้ามีอะไร เหมือนเป็นรูปภาพอะแล้วก็อันนี้ เดี๋ยว Cash only โอเคเดี๋ยวนะ รอบแรกมันเป็นแบบนี้ปะ ผมไม่ได้สังเกตเลยแฮะ <coughs> ก็ ยังไม่มีอะไรผิดปกติ ไอ้คอยน่ะนับปะ โอเค
I'm getting closer. I can feel it.
คิดว่าฉันจะใกล้เข้า ความจริงเข้าไปแล้วนะฉันรู้สึกแบบนั้น โอเค ใกล้ความจริงแล้วนะตอนนี้600เมตรครับ600เมตรเท่านั้น น้อง น้องมาทำอะไรตรงนี้นี่ ขนลุกอ่ะ เจปกตินะ แต่น้องเนี่ยมาไงก่อนนี่ ว่าไงจ๊ะน้อง ตาแดงเลยนะตาแดงเลยนะหาหมอนะถ้าตาแดงอ่ะ มีคอยอีกไหมไม่มีคอย ไม่มีคอยเบย ขอพรอีกรอบแล้วกันนะครับ another prayer
Maybe this is the key.
บางทีมันอาจจะ เป็นกุญแจหรือว่าอะไรสักอย่างนะ ฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละโทมัส ชื่อโทมัสปะวะ ไม่ปกติจ้ะ for sure
Was that the right way? It must have been.
มันใช่ มันถูกทางปะวะ หรือว่ามันควรจะเป็นแบบนั้นนะ500 เมตรแล้ว เจ้เดินช้ากว่าปกติเดี๋ยวนะ ผมลืมจำเสียงแมวร้องเลยเมื่อกี้ เจ๊ปกติใช่ไหม Is that you? โอเค มีอะไรอีกไหมจ๊ะ ที่ลืมบอก ช่วยนึกดีๆดี ทำไมรอบนี้ไม่มีเหรียญ drop เลยอ่ะ วิ Who are you? Who are you, bro? ตกใจหมด โอ้ไม่มีเหรียญให้เก็บเลยอ่ะ
It's not gonna work without something to offer.
เออมันต้องมีเหรียญเก็บนะ หาดีไหม มองนะ โดดลงมาดิ น่าจริงโดดลงมาดิ เฮ้ย อย่าแต่มองนะอยากลองหน่อยไหม ผมอยากหาเหรียญว่ะ มันไม่มีเหรียญเลยเหรอรอบนี้ มานี่มานี่มานี่โดดลงมาโดดลงมา ถ้าแน่จริงโดดลงมาเลยหาเหรียญก่อนดีกว่า หรือว่ารอบนี้ไม่มีเหรียญ drop อะ ไม่น่ามีเหรียญ drop นะ แต่ก็ผิดปกติอยู่ดีนะครับอยู่ๆมันจะมีผู้ชายไปยืนอยู่ตรงนั้นได้ยังไงอ่ะผมเดินมาหลายรอบแล้วอ่ะมันไม่มีอ่ะ ไอ้หนุ่มผูกไทนี่ใครวะ มอง เดี๋ยวนะ มันยุคไหนวะทำไมมี คนผูกไท แล้วเราเล่น based on ปีไหนวะเนี่ย เสือละเมเราเฮ้
No reset. That's a good sign.
มันไม่กลับไป ที่เดิมอะนะมันเป็นสัญญาณที่ดี โอ้ยน้องโอเคนะ 400 เมตรแล้วครับทุกคน นี่ทำไมตาสีแดง What that? ทำไมตาแดงอ่ะ โอเคไหม เราเป็นแบบเราเป็นโรคอะไรหรือเปล่า นี่ผิดปกติแบบ ชัดเจนเลยนะครับ หวังว่าเราจะหาเหรียญได้จากการผิดปกติครั้งนี้นะ เพื่อที่เราจะได้ขอพรนะครับ เหรียญก็คงไม่ซ่อน ในจุดที่มันแบบหายากขนาดนั้นหรอกเนาะ
I don't seem to have any change on me.
ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรไม่มีเงินทอนเหลือเลยอ่ะ ที่จะหยอดเหรียญลงไปอะนะ ทั้งหมดไม่มีคนใส่สูทเฮ้ย เราเดินไปตรงนี้ได้เปล่า ไม่ได้ว่ะวิ่งไงเหรียญ เจอแล้ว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  แล้วก็หยอดลงไปสิครับ นี่
I hope this works.
ฉันหวังว่ามันจะ work นะ แต่มันก็ไม่ work นะเพื่อนมันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนี่ Anomaly แน่นอนครับ Go to the left Go to the left 300 เมตรแล้วจ้ะ
I think I'm on the right track.
ฉันคิดว่าฉันมาถูกทางนะ ว้าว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 นี่ทำไมมันร้องแบบนั้นล่ะนู พอบรรยากาศมันเงียบมันก็เลยแบบรู้สึกน่ากลัวนะครับทุกคน มาถึงจุดนี้ลำนี่กูขำเลยนะโอเค จุดนี้ไม่มีอะไรนะครับ จะมีใครแบบอยู่บนหลังคาไหมนะ ไม่น่ามีนะเพื่อน มีใครลอยผ่านไหม ไม่มี ทำไมบ้านเมืองดูสะอาดสะอ้านจังเลย
Guess I'll need a coin first.
ฉันคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เหรียญอีกแล้วนะ อ่ะเจ้ไอ้ตรงนี้ร่ม3อัน เยื้องร่ม3อันแล้วก็อันนี้คือจุดที่เราต้องสังเกตอะ8จุด อันนี้คืออะไรวะถัดจากซอยนี้ ก็คืออันนี้แหละ เนี่ย มันไม่มีใครแบบโผล่หน้ามาหรือว่าแพรมๆผมแพรมอะไรมาใช่ไหมวะ ไม่มี มีจุดนี้จุดนั้น แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็อันนี้ใช่ปะ ไอ้ตรงผู้ชายที่เราเห็นอะ แค่นี้แหละแล้วก็เหลืออีก2จุดก็คือ ตรง อันนี้ ไม่มี แล้วก็ป้ายโอ้ยทำไมขนลุกวะแล้วก็ป้ายนี่ไง ได้เหรียญแล้ว โอ้หรือว่าจุดสีแดงมันคือจุดที่เหรียญมัน drop วะ ผมลืมดูเลย
Please. Anything.
ขอร้องละสักอย่างเหอะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย มันยังคงเงียบสนิท200 เมตรแล้ว
Looks like I'm getting closer.
ดูเหมือนว่าฉันจะเข้าใกล้ความจริงแล้วนะ เอ๊ะทำไมแมวร้องแปลกวะ โอ้ยทำไมผมขนลุกวะ ยิ่งรู้สึกว่ายิ่งเข้าใกล้มันยิ่งแบบขนลุกยังไงไม่รู้วะ อุ้ย มาได้ไงวะเนี่ย มันจะทำอะไรเราไหมอะ มาได้ไงเนี่ย มันจะ ผมไม่ทำเลย โอ้โหขนลุกจริงๆนะนี่ มันเดินตามเราว่ะ เนี่ยหันหลังไม่ได้เลยอ่ะ เนี่ยเห็นปะ เนี่ยแบบคือหันหน้าไปจากมันไม่ได้เลยอ่ะ เฮ้ยเอาดีพี่ชาย ไปละกู ผิดปกติวะเนี่ย กูมาถูกทางไหม ผิดปกติสิ ไปละกู อีก100 เมตรเท่านั้นทุกคน จะง่ายเกินไปไหมนี่
Okay, don't mess this up now.
โอเค ทำพลาดแล้วกันเรา โอเคน้องแมวเหมียว สวัสดีครับเจ้ผมจะได้ออกจากลูป อันนี้ สักที สวยขึ้นนะเราอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันวิ่งตาม ไอ้ อุ้ย เฮ้ยอย่าทำกรู bye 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 ฮะ ฮะ What What เราถึงแล้วเหรอ แต่ มันดูเหมือนกับ ที่เดิมจังเลย แล้วเราจะเข้าไป ปราสาททำไมนะ ผมเล่นรอบเดียวจบว่ะ ไม่แต่ผมเชื่อว่าเนี่ยมันมีเนี่ยให้เราแบบตามหาให้ครบอยู่นะมี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4อุ้ยเหลือเยอะมากเอาละเนื้อเรื่องมันผมว่าเนื้อเรื่องมันจะประมาณนี้แหละเพราะว่าเราเล่นรอบเดียวผ่านนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยก็ต้องไปเก็บสิ่งผิดปกติต่างๆให้มันครบซึ่งก็ไม่รู้ว่าผมจะเก็บครบไหมนะเดี๋ยวเอาเป็นว่าเนื้อเรื่องเกมหลักๆมันจบแค่นี้นะครับแต่ถ้าอยากดูผมไปเก็บสิ่งผิดปกติเพิ่มเติมก็ดูต่อจากนี้ได้เลยนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ Peace มาสิ่งผิดปกติเพิ่มเติม เฮ้ยเอ้า
I think I saw a coin earlier.
เฮ้ยทำไมอันนี้มันสั่นเองอะเหมือนฉันจะเจอเหรียญนะอยู่ที่ไหนสักที่อะแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ นี่ไงนี่ไงเหรียญ หยอดลงไปครับ
This shrine's
น่าจะผิดปกตินะมันสั่นเองอะ มีอะไรผิดปกติปะจ๊ะไม่มีนี่ ตู้นี้มันมีตั้งแต่ตอนไหนวะผมไปฝั่งนี้แล้วกัน แต่ก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกแล้วอะนะรอบนี้ ใช่เปล่า ใครมาห้อยเป็นสไปเดอร์แมนอะไรอยู่นี่วะ What
Okay, maybe I'm getting the hang of this.
แมว แล้วแมวสีดำมาจากไหนน้องน้องไปสลับตัวมาได้ไงครับ
Guess I'll need a coin first.
โอเค ลองเอาเหรียญมาหยอดดูดีไหมเหรียญอยู่ไหนอยู่นี่ไง
Is anyone out there who can help me?
ฮะ ฮะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวใครวะน่ะ หลบแป๊บ What มึงมาไงเนี่ย ไม่แล้วเกอิชากูไปไหน มึงใครเนี่ย ฮะ มึงสินะที่เป็นเกอิชามาตลอดเวลา โอ้โถ แต่งหน้าจำไม่ได้เลยตอนเป็นเกอิชา ร้านนี้มันเปิดตั้งแต่ตอนไหนนี่ ถ้าเกิดเราเข้าไปเราจะต้องไหม เฮ้ย เฮ้ย เรามีตู้หยอดเหรียญแล้วก็มี What
Guess I'll need a coin first.
What ประตูนี้เปิดได้ปะไม่ได้ ถังขยะ คืออะไรวะ เปิดไม่ได้เว้ย มันไม่ได้ jump scare เราใช่ไหม หรือว่าเราทำอะไรได้ไหม What? ออกดีกว่าว่ะ มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นี่ We are almost there ครับทุกคน
Come on. Hold it together just a little bit longer.
การเดินทางที่แสนอันยาวนานนี้มันควรจะจบสิ้นสักทีนะให้ตายสิ เจ้มองทำไมอ่ะ มองอะไรจ๊ะ What you looking for? Seriously? มองคนหล่ออยู่ละสิ ใช่ไหมจ๊ะ โอ้360องศา360องศาเลยนะ เออ I'm watching you. I'm watching you too. You know what I'm saying? ไปแล้วกู ไก่ปู ไก่ปู ขอแค่จะตามกูมาก็พอ มันยังมองตามอีกนะคิดดูดิ โอ้โห เชื่อจะเหลือวะ นี่ เจตัวจริงต้องเป็นแบบประมาณนี้นะครับทุกคน เฮ้ย ทำไมมันเช้า เฮ้ย นี่คือเราจบแบบ happy ending เหรอ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย จบแบบ happy ending ได้ด้วยเว้ย ดูปราสาทที่แสนงดงามนั่นสิทุกคน It's beautiful ใช่ไหมล่ะ
綺麗ですよね。このエンディングは
จุดจบ
あなたのものです。
ของคุณนะ แล้วที่เราจบเมื่อมันคืออะไรวะ วันนี้ก็คงแบบเก็บไม่ครบหรอกเนาะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวผมกลับมาเล่นแล้วก็ได้สิ่งผิดปกติในเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาลงไปให้ดูในวิดีโอสั้นแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ลากันไปจริงๆแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่อง Cruz mill ด้วยแล้วกันนะครับ ไป let's go.